สวัสดีครับผมนายขนุนครับวันนี้เช้านี้นะครับ ที่เขาบันได วันนี้จะมา แนะนำการหุงข้าว แนะนำการหุงข้าวด้วย ได้เตานะครับ ไม่ใช้ไฟฟ้านะครับ ไปเป็นเป็นเอ่อหุงหม้อดงกัน ตามชมครับผม เตรียมหม้อครับ เตรียมข้าวครับ ก่อไฟครับ ล้างข้าวครับ สักสองน้ำ เทน้ำทิ้งครับ น้ำที่สามแล้วครับ เติมน้ำครับ เติมน้ำเกือบเต็มหม้อครับ พอแล้วครับ น้ำที่ใช้เป็นน้ำฝนนะครับ ข้าวผมใช้สองกระป๋องปลากระป๋องนะครับ หม้อขนาด ยี่สิบสี่ เอายกไปกองไฟครับ วางหม้อ รอให้เดือดคนไปเรื่อยๆ พอข้าวมีลักษณะ อ่อนๆนุ่มๆนิดนึง เดี๋ยวติดตามครับ น้ำเริ่มเดือดข้าวเริ่มนุ่ม เตรียมตัวจะดง น้ำขาวๆนี่เป็น สารที่ออกจากข้าวนะครับ ช่วยต้านกรดยูริกได้นะครับกรดยูริกคืออะไรกรดที่ทำให้ เราปวดข้อปวดกระดูกนั่นเองนะครับ เอาข้าวเริ่มนุ่มแล้วนะครับเราจะได้ดงกันแล้วดงคืออะไรดงคือเทน้ำออกนะครับแล้วก็มาขางไฟ ย่างไฟ เดี๋ยวจะทำให้ดู ข้าวจะนุ่มก่อนจะดงนี่เราสังเกตจากการขยายตัวของข้าวในหม้อนะครับ ที่ผมใส่ไปสองกระป๋อง สองกระป๋องของปลากระป๋องนะครับ พอผมใส่ไปสองกระป๋องเนี่ยพอน้ำร้อนเกิดใกล้จะสุกข้าวใกล้จะสุกเนี่ยมันจะมีการขยายตัวของข้าวเห็นไหมครับมันจะมีจำนวน เพิ่มขึ้นจากเดิม อันนี้ก็คือกะข้าวเริ่มนุ่มๆแล้วนะครับ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะดงได้เลยดงคือการ เทน้ำออกเดี๋ยวเราไปเทน้ำออกนะครับ หม้อไม่สวยนะครับหม้อ เตาถ่านนะครับ เทน้ำออกครับ เทน้ำออกให้หมดนะครับจนหยดสุดท้ายก็ ไม่ถึงกับให้นิ่งนะครับพอมันหยดเม็ดไม่มีน้ำหยดแล้วก็เราเอาไปขัง ไฟอีกทีหนึ่ง อ้าวน้ำหมดแล้ว ยก ไฟที่ใช้จะเป็นไฟอ่อนๆนะครับ มันก็เอาหม้อข้าว ที่เราเทน้ำออกนะ วางไฟไว้ครับ สัก ห้านาที ก็พลิกซ้ายพลิกขวาเอานะครับ อาจจะพลิกด้านนี้ นะครับ สลับไปด้านนี้ นะครับ หรือสลับด้านนี้ด้านนี้นะครับ สลับไป ขึ้นอยู่กับความแรงของไฟ ดูข้าวครับ ว้าว ข้าวนุ่มน่ากินครับขาวจั๊วะเลย เป็นไงครับพี่น้องครับ ครับปั๊บ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับถ้าเป็นความรู้นะครับเก็บไปใช้ได้นะครับ อ่า อี พี ต่อไปเราจะไป ติดตามหุงหม้อสนามใครรู้จักหุงหม้อสนามครับเดี๋ยวพาไปดู หม้อสนาม อี พี ต่อไปครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์และติดตามกันด้วย ว่าจะจะหุงกันยังไงใน อี พี ต่อไปครับ